ข้าวต้มไก่เด้อพี่น้อง
เอายาย
ต้มไก่ใส่ใบหม่อนแซ่บๆเด้อ
นี่ โอ้เดี๋ยวยังกินนอกเลยยายเนี่ยได้ยังนี่ต้มไก่บ่ไก่บ้านบ่ยาย
เออต้มไก่บ้านว้ายของแซ่บอีสาน
เอ๊ะเอ๊ะตักโชว์เลย โอ
โอ้้ยตีนเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อกินตีน้ไก่เด้อค่ะ
เต็มครับนี่ โอ แต่สมัยตะกี้เนี่ยผู้เฒ่าว่าได้ก่อนอย่ากินเด้อ
อย่า เข้าใจผิดเด้อ ผู้เราแต่เก่าแต่กี้ว่าจะกินตีนมันมันสิคั่วกับเมียเขาผัวเขาว่าแต่ซุมื้อนี้ว่าบ่ได้เหลือ
ผู้เฒ่าตัวบ่
เออ
กับยังไงกับหัวมันกับกลืนมันบ่กับไตมันน่ะอย่ากินแล้วสิมึนเด้อ
หมอลำเขาเจ้าด่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าบ่เครียดผู้เฒ่าหน้าม้ารอกินแต่ไก่ว่าซั่น
โอ้ครับนี่
อย่าเครียดเด้อล่ะเว้านำหมอลำซื่อๆเด้อ
ครับนี่
จะกินตีนแล้วเด้อ
ไก่บ้านนะครับเปื่อยเปื่อย
จะกินตีนแล้ว
เออเออพี่น้องกินตีนได้ไงมาเด้อ
เขาเจ้าสิว่าผู้แก่ นี่เว้าซ้ำดูเดี๋ยวเดี๋ยว
มาได้กินตีนเนี่ย ครับ ต้มไก่บ้านใส่ใบมอนได้เนาะ
ของแซ่บเนาะ
ไอ้มอนที่เขาปลูกเลี้ยงใหม่นะครับมันสิ นัวเด้
เขาเจ้าว่าตาบ่เห็นหุ่งก็ต้มกินได้เด้
มาเด้อพี่น้องเด้อกินต้มไก่ครับต้มไก่แซ่บ
เอ้ยมาเร็ว
ไก่บ้าน กับเจียวข่า